สวัสดีครับท่านผู้ชม ใครที่ตามช่องนี้มาสักพักแล้วเนี่ย ก็น่าจะรู้ว่าผมเป็นคนชอบมอนสเตอร์นะครับ แล้วก็เรื่องราวสยองขวัญมาก แต่เรื่องสยองแนวหนึ่งที่ผมมักจะลังเลที่จะเสพก็คือพวก body horror ครับ พวกมอนสเตอร์ที่มันโชกเลือดหรือว่าป่าเถื่อนเอามากๆ และเรื่องราวมอนสเตอร์ที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือหนึ่งในนั้นครับ จากมุมมืดของจิตใจของ Clive Barker ฝันร้ายได้ตะกายเข้าสู่โลกของเรา เมื่อหมู่บ้านที่ดูสงบสุขในอังกฤษได้ปลุกเทพเจ้าที่ร้ายกาจขึ้นมา เตรียมตัวให้พร้อมเลยครับ เพราะเราจะเข้าไปเจาะลึกหนึ่งในตำนานที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดของอสุรกายที่ออกล่าในเงามืด และความโกลาหลที่มันปลดปล่อยออกมา นี่คือเรื่องราวของ rawhead rex สัตว์ประหลาดจากเรื่องสั้นชื่อเดียวกัน ของนักเขียนแนวสยองขวัญ Clive Barker ซึ่งต่อมาก็ถูกนำไปเขียนเป็น graphic novel และสร้างเป็นหนังสยองแฟนตาซีในปี 1986 เรื่องสั้นต้นฉบับนี้ถูกตีพิมพ์ในหนังสือเล่มที่ 3 ของซีรีส์ Books of Blood ซึ่งเป็นซีรีส์หนังสือรวมเรื่องสั้นแนวสยองขวัญ ในคอลเลกชันนี้เนี่ยยังมีเรื่องสยองอื่นๆ ที่ตอนหลังถูกนำมาสร้างเป็นหนังสยองขึ้นหิ้งอย่าง Midnight Meat Train และ Candyman และก็เช่นเดียวกับเรื่องราวอื่นๆของ Clive Barker ครับ rawhead Rex จะมีความดิบเถื่อนสไตล์เรื่องสยองแนว gothic horror ที่เน้นเลือดสาดไส้กระจาย เมื่อชาวนาคนหนึ่งดันไปขุดพบหินขนาดใหญ่ในที่ดินของตัวเอง แล้วก็ดันไปปลดปล่อยอสุรกายจากอดีตให้เป็นอิสระ Rawhead ซึ่งหลุดพ้นจากพันธนาการที่กักขังมันมานานหลายศตวรรษก็ออกอาละวาดสร้างความพินาศไปทั่วแถบชนบทที่แทบไม่มีทางรับมือกับมันได้เลย ในคลิปนี้เราจะมาดูเรื่องราวของมันกันครับ แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเรื่องราวของเจ้า Rawhead เนี่ย ทั้งในเรื่องสั้นและ graphic novel มันโหดมาก จนสมัยก่อนเนี่ยผมอ่านไปยังรู้สึก trauma ในความดิบเถื่อนของมัน เพราะงั้นคลิปนี้เพื่อไม่ให้คลิปปลิวครับ ก็เลยต้องมีการ tone down ความโหดลงมาบ้าง ใครที่อยากสัมผัสกับความเลวร้ายแบบเต็มๆ ก็ตามไปอ่านเรื่องราวของมันได้ใน Book of Blood เลยครับ และก่อนที่คุณจะใช้เวลาจ้องหน้าจอนานๆ ก็อย่าลืม แว่นซีรีส์ Spy Family ผลงานการจับมือกันระหว่าง Ophtus กับอนิเมะดัง ลิขสิทธิ์แท้จากญี่ปุ่น มีทั้งแบบน่ารักแก้มแดงวาคุวาคุ และแบบเข้มสุดเท่อย่าง Spy Game ทั้งสองรุ่นแข็งแรงทนทานตามแบบฉบับแว่น Ophtus น่าจับจองเป็นเจ้าของมากครับ แต่ถ้าเกิดท่านพลาด pre-order ไปก็ไม่เป็นไรครับ
バカな。
เพราะเขายังมีรุ่นคลาสสิกอย่าง Ophtus Hover ที่สวยงามเข้ากับหน้าคนหน้ากลม และ Ophtus Zero เจ้าตำรับความเท่ทนทานของแว่นสำหรับเกมเมอร์โดยเฉพาะ และอย่าลืมสั่งซื้อทุกรุ่นท่านสามารถใช้ส่วนลด Fans Faction ลดทันที 100 บาท Intro มา Setting ของความบรรลัยในครั้งนี้ก็คือเมืองเล็กๆครับหรือจะเรียกว่าหมู่บ้านก็ได้ที่ชื่อว่าซีล ตั้งอยู่ในเขตเคนต์ห่างจากลอนดอนราว 64 กิโลเมตร รายล้อมไปด้วยสวนผลไม้และก็ไร่ฮอป เป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของชาวลอนดอนในวันหยุดสุดสัปดาห์ในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงตุลาคม เพราะว่ามันใกล้เมืองพอครับเดินทางได้สะดวกแต่ก็ไกลพอที่จะให้ความรู้สึกเหมือนกับได้หลบหนีจากความวุ่นวาย ในอดีตหมู่บ้านซีลเนี่ยเคยเผชิญกับการรุกรานจากพวกโรมันชาวนอร์แมนและก็ภัยสงครามแต่ก็ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของตัวเองไว้ได้ ทว่าการรุกรานที่แท้จริงกลับมาในรูปแบบของนักท่องเที่ยวที่มาพร้อมกับความสุภาพเงินสดและความต้องการใช้ชีวิตในชนบทอย่างโรแมนติก นักท่องเที่ยวพวกนี้เนี่ยเริ่มซื้อบ้านร้างแล้วก็โรงนาในหมู่บ้านเปลี่ยนพื้นที่ชนบทให้กลายเป็นที่พักตากอากาศ แม้ว่าการรุกรานในครั้งนี้เนี่ยจะดูไม่ก้าวร้าวอะไรแต่ก็เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของชาวซีลไปอย่างชัดเจน แต่สุดท้ายแล้วชาวเมืองนี้ก็คงหาทางเอาตัวรอดมาได้เหมือนอย่างที่เคยทำมาตลอดแหละครับ และในอดีตเนี่ยพวกนี้ก็เคยโดนรุกรานหนักกว่านี้หลายเท่า และครั้งหนึ่งเนี่ยก็เกิดขึ้นในยุคโบราณ หนักกว่าครั้งไหนเลยครับเพราะมันมาในรูปของปีศาจกึ่งเทพของพวกเพแกนที่กระหายในเลือดเนื้อและความพินาศอย่างไม่สิ้นสุด ชื่อของมันคือ rawhead rex อสูรโบราณที่หยาบช้ากันตั้งแต่หน้าตาของมันเลยทีเดียว ในเรื่องสั้นนะครับ Clive Barker เขาได้บรรยายถึงสัตว์ประหลาดตัวนี้ว่าเป็น ตัวอะไรสักอย่างที่มีหน้าตาเหมือนกับอวัยวะเพศชายเดินได้ครับ ก็คือไอ้จ้อนเดินได้นั่นแหละ สูงถึง9ฟุตมีใบหน้าเหมือนเนื้อดิบ ซึ่งก็เป็นที่มาของชื่อมันครับ Rawhead และหน้าของมันนี่ก็ใหญ่โตเหมือนพระจันทร์เต็มดวงแต่พระจันทร์ดวงนี้เนี่ยมีดวงตาที่ลุกโชนอยู่ในใบหน้าซีดเซียวเต็มไปด้วยรอยบุ๋ม ดวงตาที่ว่าเนี่ยยังตั้งอยู่ในเบ้าที่เหมือนกับมีคนเอามีดมาคว้านเนื้อออกจากหน้าของเจ้า Rawhead แล้วก็ยัดเทียนไขที่จุดแล้ว2เล่มเข้าไปในเบ้า จมูกของมันเป็นเหมือนรอยกรีดเปียกๆที่มีเมือกเยิ้มออกมา และปากของมันก็ กว้างมากครับเวลาอ้าปากเนี่ยจะเป็นโพรงลึกอย่างกับถ้ำ เหมือนกับหัวของเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้เนี่ยถูกแยกออกไป2ส่วนด้วยรอยยิ้มของมัน เผยให้เห็นฟันคมกริบเรียงกัน2แถว ปกติฟันพวกนี้เนี่ยจะซ่อนอยู่ในเหงือกครับและจะโผล่ทะลุเหงือกออกมาเมื่อมันต้องการเหมือนกับเวลาแมวกางเล็บ ใน graphic novel เนี่ยเขายังแสดงภาพรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับรูปลักษณ์ของเจ้า Rawhead Rex โดยวาดให้มันมีลำตัวผอมเกร็งและก็มีสีฟ้ามีแขนขายาวพร้อมกรงเล็บที่แหลมคม และแน่นอนว่านิสัยและพฤติกรรมของมันก็บัดซบไม่แพ้กับหน้าตาครับ เริ่มจากการที่มันชอบกินคนเป็นๆ แล้วก็ไม่ใช่แค่คนวัยไหนก็ได้ครับ แต่ต้องเป็นเด็กเท่านั้น ยิ่งเด็กยิ่งดีครับ ไม่ใช่ว่ามันกินได้แต่เด็กนะครับ แต่ดูเหมือนว่ามันจะชื่นชอบรสชาติและก็ความอ่อนนุ่มของเนื้อเด็กมากกว่า นั่นยังรวมถึงเนื้อของสัตว์เด็กอย่างพวกลูกม้าด้วย ส่วนคนอื่นที่มันไม่กินเนี่ยมันก็ฆ่าทิ้งเอามันอยู่ดี นอกจากนี้มันยังชอบจับมนุษย์ผู้หญิงไปปู้ยี่ปู้ยำแล้วก็ปล่อยผู้หญิงพวกนั้นไป แต่ที่ปล่อยไปเนี่ยเป็นความโหดร้ายมากกว่าความเมตตาครับ เพราะในไม่ช้าตัวอ่อนของมันในท้องผู้หญิงเหล่านั้น ก็จะกัดทะลุออกมาแบบ facehugger style และที่มันทำไปทั้งหมดนี้ ก็เพราะว่ามันพอใจครับ เพราะมันเป็นปีศาจซาดิสที่ได้ความบันเทิงจากการเห็นผู้อื่นเจ็บปวด โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ไม่มีทางสู้ เพราะกลิ่นของมนุษย์ยามหวาดกลัวเนี่ยมันช่างหอมหวานนัก มิหนำซ้ำเจ้า Rawhead เนี่ยยังเกลียดผู้หญิงซะด้วยครับ โดยเห็นเป็นเพียงวัตถุที่มันจะใช้เมื่อไหร่ก็ได้ตามอำเภอใจ พอบวกกับรูปร่างหน้าตาแบบไอ้จ้อนเดินได้ บางคนก็เลยตีความว่า rawhead rex เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวร้าวของเพศชาย เป็นด้านมืดของแรงขับทางเพศที่สุดโต่ง เลวร้าย และน่าสะพรึงกลัวที่สุด เรียกได้ว่ามันเป็นตัวโกงที่ไม่มีจุดประสงค์อะไรที่มันยิ่งใหญ่หรือว่าแผนการล้ำลึกอะไร มากไปกว่าการฆ่าคน กินเด็ก และก็สร้างความวุ่นวายเพื่อความสนุก ดูไม่อลังการแหละครับ แต่นั่นก็ทำให้มันเป็นความชั่วร้ายป่าเถื่อนแบบบริสุทธิ์ไม่มีอะไรเจือปนเลยทีเดียว ต้นกำเนิดของมันมาจากไหนเนี่ยไม่มีใครรู้ครับ แต่มันน่าจะอยู่มาก่อนอารยธรรมของมนุษย์ เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีเลือดเนื้อ เพียงแต่มีพลังและก็ลักษณะที่เกินกว่าสัตว์ทั่วไปมาก rawhead rex เนี่ยมีพละกำลังมหาศาลเหนือกว่าสิ่งมีชีวิตอื่น เพราะมันสามารถฉีกกระชากเนื้อหนัง และก็แยกส่วนผู้คนเป็นชิ้นๆได้อย่างสบาย และตัวมันก็สามารถทนการบาดเจ็บจากอาวุธทั่วไปได้ ยิ่งมันอยู่ในภาวะกระหายเลือดก็ยิ่งหยุดยั้งมันได้ยาก กระสุนปืนจากไรเฟิลเนี่ยสามารถเจาะทะลุร่างของมันได้ แต่ถ้ามันกำลังบ้าเลือดอยู่ก็จะไม่สะทกสะท้านอะไรเลย แต่ถ้าเกิดมันอยู่ในภาวะปกติ หรือว่าถูกโจมตีโดยไม่ทันตั้งตัว กลุ่มชายฉกรรจ์ที่ติดอาวุธปืนและมีดพระก็สามารถสร้างบาดแผลถึงตายให้กับมันได้ แต่โอกาสมันต้องเหมาะเจาะจริงๆครับ นอกจากนี้จุดอ่อนสำคัญอีกอย่างหนึ่งของเจ้า rawhead rex ก็คือสติปัญญาที่จำกัด ก็คือโง่นั่นเอง มันไม่ค่อยคิดอะไรล่วงหน้าครับ และก็แทบไม่รู้จักการวางแผน พอเจอเหยื่อก็มักจะเลือกการสังหารหมู่โดยไม่คิด เรียกได้ว่าพึ่งพาสัญชาตญาณดิบเพียงอย่างเดียว ทำให้มันเป็นตัวอะไรที่คาดเดาได้ง่ายครับ และจะตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ถ้าเจอคนที่รู้จักใช้กลยุทธ์ที่ฉลาดหลักแหลม แต่ถึงจะว่าอย่างนั้นเนี่ยในบางกรณีมันก็ยังคงมีความตระหนักรู้มากพอที่จะรู้ว่าไม่ควรพุ่งเข้าใส่กลุ่มคนที่มีอาวุธครบมือแบบซึ่งหน้า ในกรณีแบบนั้นเนี่ยมันจะเลือกที่จะหนีไปเพื่อหาโอกาสสู้ในวันอื่นแทน ทว่าจุดอ่อนที่เป็นเหมือนเรื่องตลกร้ายที่สุดของ rawhead rex กลับเป็นการเหยียดเพศหญิงของมันครับ คือเจ้านี่เนี่ยมักจะหลีกเลี่ยงไม่เข้าใกล้ผู้หญิงที่กำลังมีประจำเดือน และจะเป็นอัมพาตด้วยความหวาดกลัวทันที ถ้าเกิดเห็นผู้หญิงที่ตั้งครรภ์หรือผู้หญิงที่มีน้ำหนักเกินมากๆ จุดอ่อนเหล่านี้เนี่ยอาจจะมีส่วนที่ทำให้การอาละวาดของ Rawhead ในอดีตสิ้นสุดลง เมื่อชาวเมืองซีลผู้กล้าหาญและจนตรอกครับ ได้เสี่ยงตายเข้ามาจัดการมันด้วยตัวเอง และก็อาจจะใช้จุดอ่อนต่างๆของมัน ปราบมันลงได้ แต่แล้วเขาก็แค่ผนึกมันไว้ในหลุมศพที่ฝังลึกอยู่ใต้ดิน เพราะพวกเขางมงายเกินกว่าที่จะจัดการมันให้สิ้นซาก rawhead rex จึงถูกกักขังอยู่ในหลุมศพนี้อยู่นานนับศตวรรษ การฝังมันโดยไม่ฆ่าเนี่ยจะว่าไปก็เป็นความผิดพลาดครั้งแรกของคนพวกนี้ครับ และหลายร้อยปีต่อมา การปลดปล่อยมันก็จะกลายเป็นความผิดพลาดครั้งสุดท้ายที่พวกนี้จะได้ทำด้วย เวลาผ่านไปเนิ่นนาน นับตั้งแต่ Rawhead โดนขังอยู่ในหลุม ในที่ดินที่ถูกทิ้งร้างมาหลายชั่วอายุคน จนเรื่องราวของมันเนี่ยถูกผู้คนลืมเลือนไปจนเกือบหมด เหลือไว้แค่รูปสลักในโบสถ์ของหมู่บ้าน ซึ่งบอกเล่าถึงการฝัง Rawhead เอาไว้ กับหนังสือประวัติศาสตร์ของหมู่บ้านอีกเล่ม แต่ดูเหมือนโชคชะตาจะอยากย้ำเตือนการมีอยู่ของมันกับชาวเมืองนี้ครับ เมื่อชาวไร่ดวงกุดคนหนึ่ง ดันไปเจอหลุมศพของมันเข้า วันหนึ่ง โทมัสแกโรกำลังขุดไร่เก่าที่พ่อของเขาทิ้งไว้ ท่ามกลางดินชื้นหลังพายุ และเครื่องจักรเก่าที่ไร้ประโยชน์ เขาตั้งใจที่จะเตรียมพื้นที่เพาะปลูกให้เสร็จภายในสัปดาห์นี้ แม้ว่างานจะหนักและเขาจะเกลียดงานนี้มากก็ตาม และในที่สุดเขาก็พบก้อนหินปริศนาโผล่พ้นพื้นดินขึ้นมาเล็กน้อย บนพื้นผิวของหินเนี่ยดูเหมือนจะเคยมีสัญลักษณ์อะไรบางอย่างอยู่ แต่นั้นไม่สำคัญครับ ที่สำคัญก็คือมันขวางทางรถไถของเขา จนเขาต้องขุดมันออก หินก้อนนั้นหนักและก็ฝังอยู่ลึกมากกว่าที่คิด ขุดๆไปเนี่ยเสียงฟ้าร้องก็เริ่มครืนมา แถมกลิ่นของดินยังเริ่มเปลี่ยนไป และบรรยากาศรอบตัวก็เริ่มน่ากลัวขึ้น พอขุดลึกได้ที่เนี่ยเขาก็เจอกลิ่นเหม็นเน่าพวยพุ่งออกมาเหมือนกับฟองก๊าซใต้ดิน แกโรจึงเริ่มรู้สึกคลื่นไส้ แต่ก็ยังไม่ยอมหยุดขุดครับ เหมือนกับเขาโดนอะไรครอบงำอยู่ และขณะที่พยายามถอนพลั่วที่ติดอยู่ใต้หิน หินก็เริ่มขยับใต้เอง และกลิ้งออกมาโดยไม่มีใครไปแตะต้อง เท่านั้นแหละครับ กลิ่นเหม็นก็รุนแรงขึ้นอีก แล้วมืออันใหญ่โตก็โผล่พรวดขึ้นมาจากใต้ดินกำพลั่วของเขาไว้แน่น แกโรก็ได้แต่ยืนตะลึงครับ เขาจะว่าไปก็รู้จักเจ้าสิ่งนี้จากฝันร้ายในวัยเด็กที่พ่อของเขาเคยเล่าให้ฟัง ใจหนึ่งก็อยากจะวิ่งหนีไปให้ไกล แต่มือเนี่ยกลับฝืนดึงพลั่วเอาไว้อย่างบ้าคลั่ง จนเส้นเอ็นมือของเขาฉีกขาด พอเจ้า Rawhead โผล่ออกมาจากหลุมอย่างสมบูรณ์ มันก็กระชากผมของเขาจนหนังศีรษะขาดวิ่น จากนั้นก็คว้าคอไว้ในอุ้งมือ ก่อนที่เจ้า Rawhead จะพลิกร่างของแกโรกลับหัว แล้วพุ่งร่างของเขาลงไปในหลุมที่มันเพิ่งจะปีนขึ้นมา ด้วยความที่โดนฝังอยู่ในหลุมแคบๆมาหลายร้อยปี จึงไม่แปลกครับที่ Rawhead จะโกรธจัดจนแทบเป็นบ้า จากเดิมที่โหดร้ายอยู่แล้วก็ยิ่งกระหายเลือดหนักกว่าเดิม มันจึงมุ่งเข้าไปที่หมู่บ้านซิลเพื่อล้างแค้น และเป้าหมายแรกก็คือฟาร์มเล็กๆที่เป็นของครอบครัวนิโคสัน ระหว่างที่ฝนกำลังตกหนัก มันก็แอบเข้าไปอยู่ในโรงนา ซึ่งฉากต่อไปเนี่ยอาจจะทำให้คนรักสัตว์รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อย่างผมนี่อ่านครั้งแรกคือโคตรโมโห กวินนิโคสันภรรยาของเจ้าของฟาร์มลากลูกม้าตัวน้อยเข้ามา แต่เจ้าม้าก็มีท่าทีตื่นตกใจจนไม่ยอมขยับไปไหน อาจจะเป็นเพราะมันตื่นเสียงฟ้าร้อง หรือไม่มันก็อาจสัมผัสได้ว่ามีมฤตยูรอมันอยู่ในคอกที่โรงนา ในที่สุดมันก็ถูกลากเข้าไปในโรงนาได้สำเร็จ และก็ถูกผูกไว้กับเสา เจ้าม้าน้อยจึงได้แต่กระทืบเท้าและกรอกตาไปมา จนกวินต้องพยายามปลอบมันอยู่นาน โดยไม่ได้รู้ตัวเลยว่า ตรงกองฟางที่อยู่ด้านหลังของเธอนั้น มีร่างยักษ์ร่างหนึ่งปรากฏขึ้น เจ้า Rawhead ยืนจ้องท้ายทอยของมนุษย์เพศหญิงคนนี้อยู่นาน ห่างออกไปแค่เอื้อมมือก็จะจับมาฉีกเป็นชิ้นๆได้อยู่แล้ว แต่แล้วเจ้า Rawhead ก็ได้กลิ่นเลือดประจำเดือนที่มันรังเกียจ ก็เลยยังทำอะไรเธอไม่ได้ในตอนนี้ รอจนกระทั่งเธอวิ่งฝ่าฝนออกจากโรงนาไปยังตัวบ้าน มันก็จับเจ้าลูกม้าไว้แล้วกัดคอกินสดๆอย่างหิวกระหาย พอได้กินแล้วก็ทำให้มันรู้สึกแข็งแกร่งขึ้น นี่จะไม่ใช่อาหารมื้อเดียวของมัน หลังจากนี้มันจะกินอะไรก็ได้และจะไม่มีใครหยุดมันได้ พอฆ่าม้าเสร็จมันก็นั่งขัดสมาธิต่อในโรงนา พยายามใช้สมองอันน้อยนิดของมันในการคิดแผนในการล่า ซึ่งก็ไม่น่าจะคิดอะไรออกเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันหิวอยู่ตลอดเวลา เพราะงั้นแผนก็คือเจอกินจบ เรื่องของเหตุผลหรืออะไรก็ช่างมัน แดนนี่สามีของกวินที่ได้ยินเสียงผิดปกติจึงมองออกไปที่โรงนา เห็นประตูปิดเปิดเองตามลม จึงคิดว่าน่าจะมีผู้บุกรุกเข้ามาในไร่ จึงจัดการคว้าปืนไรเฟิลแล้วเดินไปที่โรงนา พอเพ่งมองเข้าไปก็เห็นอะไรไหวๆอยู่ในนั้น เขาจึงมั่นใจว่ามีอะไรอยู่ในนั้นแน่นอน ซึ่งไม่ใช่ลูกม้าแน่นอน พอเดินเข้ามาเขาก็เจอกับซากลูกม้ากองอยู่ และในที่สุด Rawhead ก็ปรากฏตัวขึ้นและพุ่งเข้าใส่แดนนี่อย่างรวดเร็ว ถึงขนาดที่ว่าโดนรัวกระสุนใส่ก็ไม่อาจทำให้ร่างนั้นหยุดชะงักได้เลย พอเห็นท่าไม่ดีแดนนี่ก็จะหันหลังวิ่งหนีครับ ซึ่งก็วิ่งได้ไม่เร็วพอทำให้rawhead จับตัวเขาไว้ได้ทัน เหวี่ยงร่างขึ้นไปบนอากาศ แล้วกระทืบหน้าจนเละไปหมด ส่วนกวินเนี่ยพอได้ยินเสียงปืนก็รีบวิ่งไปที่หน้าต่าง แล้วก็ทันเห็นภาพสุดสยองนั้นพอดี เจอแบบนี้เป็นใครใครก็กรี๊ดครับ rawhead ที่ได้ยินเสียงกรีดร้องก็เลยวิ่งไปตามเสียง ทุบหน้าต่างแล้วปีนเข้ามาในบ้าน โดยไม่สนใจเศษกระจกที่บาดเข้าเนื้อมัน และพอมาได้กลิ่นเด็กมันก็เริงร่าครับ ฟันเรียงรายโผล่ออกมากลายเป็นรอยยิ้มอันน่าสยดสยอง น้ำลายเหนียวไหลย้อยจากขากรรไกร กวินพยายามรีบวิ่งพาลูกหนีขึ้นชั้นบน ขณะที่เสียงทุกอย่างเงียบสงบลงจนน่ากลัว เจ้าrawhead แนบร่างติดกระจกอีกครั้ง แขนยาวเหยียดเกาะกรอบหน้าต่าง ฟันเรียงแหลมขยับไปมาพร้อมจะเขมือบเธอทุกขณะ ทันใดนั้นเสียงกระจกก็แตกดังลั่น กวินวิ่งไปถึงหัวบันได แต่มันก็ตามมาติดๆ ร่างยักษ์ของมันเคลื่อนไหวรวดเร็วเกินกว่าที่จะเป็นไปได้ อุ้งมือพุ่งมาคว้าเด็กออกจากอ้อมแขนคนเป็นแม่ ส่วนตัวแม่เนี่ยล้มลงหัวกระแทกพื้นจนคอหัก และภาพสุดท้ายที่เธอเห็นก็คือใบหน้าของลูกสาวตัวน้อยที่กำลังถูกป้อนเข้าปากเจ้าอสุรกาย ในเช้าวันรุ่งขึ้นก็มีคนมาพบเห็นที่เกิดเหตุครับ พบร่างไร้วิญญาณของครอบครัวนิโคลสันทั้ง 3 คน สภาพศพเนี่ยมันโดนชำแหละเป็นชิ้นๆ โดยเฉพาะศพของเด็กที่เหลือไม่ครบส่วน ทางตำรวจจึงทำการสืบคดีในหมู่บ้าน ซึ่งก็ยังไม่มีข้อมูลใดที่เป็นที่น่าสงสัย เพราะไม่มีคนแปลกหน้าเข้ามาในพื้นที่เลย การสืบสวนนี้นำโดยสารวัตรสืบสวนที่ชื่อว่าสแตนลีย์ กิสซิงที่ดันด้นเดินทางมาจากลอนดอน และระหว่างที่สารวัตรกำลังเดินทางออกจากหมู่บ้านเพื่อกลับไปเขียนรายงานที่เมืองหลวง เขาก็ไม่ได้รู้ตัวเลยว่าถูกเจ้าrawhead จับตามองอยู่ แต่มันก็ยังไม่ได้โจมตีในทันทีครับ เพราะว่าเสียงรถที่มันได้ยินเนี่ยประหลาดมากสำหรับมัน ประมาณว่าไม่เคยเห็นครับ ก็เลยต้องเฝ้ารู้ไปก่อน แต่สุดท้ายมันก็ตัดสินใจได้ว่า ถ้าเกิดมนุษย์ตัวจอยยังควบคุมเจ้ากล่องโลหะนี้ได้ มันที่แข็งแกร่งกว่ามนุษย์ก็ต้องกำราบเจ้ากล่องนี้ได้เช่นกัน rawhead กลืนน้ำลาย ปลุกความกล้าก่อนที่จะสยะยิ้มออกมา แล้วก็แอบไล่ตามรถไปโดยอีกฝ่ายไม่รู้ตัว และทันใดนั้นมันก็พุ่งออกจากทุ่งแล้วกระโดดเข้าไปขวางรถ ปากร้องคำรามส่งเสียงเหมือนฝูงหมาบ้า คนขับก็เลยต้องหักหลบจนรถถลายลงข้างทางไปชนกับประตูเหล็ก ในที่สุดกล่องโลหะที่ส่งเสียงน่ากลัวก็ถูกเจ้าrawhead กำราบลงได้ และพอเห็นว่ากิสซิ่งยังไม่ตาย มันก็รีบดิ่งไปจัดการกระชากประตูรถออก แล้วดึงตัวกิสซิ่งที่กำลังร้องครวญครางออกมา แม้ว่าสารวัตรเขาจะร้องขอให้เจ้าrawhead ไว้ชีวิต แต่มันก็ไม่ได้สนใจครับ กลับหัวเราะเยาะเย้ยอีกฝ่าย ก่อนจะจับกิสซิ่งห้อยหัวลงมาด้วยเท้าข้างเดียว แล้วเอื้อมมือไปทำหมันฟรีให้ จากนั้นก็ทิ้งเขาไว้ที่ข้างรถที่เครื่องยนต์พังจนมีประกายไฟออกมา เจ้าrawhead ที่สนใจก็ถอยห่างออกจากรถเพื่อยืนมอง พอรถระเบิดเนี่ยเปลวไฟก็พวยพุ่งออกมาคลอกกริสซิ่งจนตาย ซึ่งเจ้า Rawhead ก็ไม่ละสายตาจากสิ่งที่เกิดขึ้นครับ แต่กลับจ้องมองด้วยความตื่นตาตื่นใจ พร้อมกับได้ไอเดียใหม่ในการสร้างอาวุธใหม่ขึ้นมา และปรากฏว่าในหมู่บ้านซีลเนี่ยไม่ได้มีแค่มนุษย์ที่จะเป็นอาหารของมันเท่านั้น แต่ยังมีคนที่พร้อมจะรับใช้มันด้วยครับ นั่นก็คือเดคลันอีวาน เป็นผู้ดูแลโบสถ์ที่แอบศึกษาเรื่องราวของเจ้า Rawhead จนหลงไหลได้ปลื้มเชื่อว่ามันคือเทพเจ้า ถึงกับยอมปวารณาตัวรับใช้เมื่อเจอมันในสุสานของโบสถ์ ซึ่งเจ้า Rawhead ก็ยอมรับการรับใช้นี้ครับด้วยการฉี่ใส่เดคลันเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของ แต่เหตุการณ์ทั้งหมดก็ตกอยู่ในสายตาของบาทหลวงที่ชื่อว่าคูด เขารู้ว่าเจ้าอสูรร่างยักษ์นี้ก็คือเจ้า Rawhead Rex ที่เขาเองก็เคยเห็นในสมุดภาพบันทึกของหมู่บ้านเหมือนกัน แต่ก็คงเป็นคราวซวยของหลวงพี่กันจริงๆครับที่เจ้า Rawhead เองก็มองเห็นเขาด้วยเช่นกัน บาทหลวงคูดตกใจจนวิ่งหนีเข้าไปที่โบสถ์แต่เจ้า Rawhead ก็ไล่ตามไปติดๆแหกปากร้องลั่นจนคนได้ยินทั้งหมู่บ้าน บาทหลวงแกหาไม้ได้ก็เอามาตีเข้าที่ข้อศอกของมันแบบรัวๆ แต่ถึงไม้จะแตกมันก็ทำให้ Rawhead ล่าถอยไปจากประตูได้ แค่ชั่วคราวนะครับ เพราะต่อมามันก็พังประตูเข้ามาได้สำเร็จ แต่แม้จะได้กลิ่นของมนุษย์ มันก็หาไม่เจอว่าบาทหลวงคูดอยู่ที่ไหน เพราะตัวบาทหลวงเนี่ยชิ่งหนีไปซ่อนตัวอยู่ในห้องใต้ดินแล้ว ด้วยความหงุดหงิดมันจึงคว่ำโต๊ะและทำลายเก้าอี้ไป 2-3 ตัว จากนั้นก็นั่งลงข้างเตาผิง ก่อนจะระลึกถึงเรื่องราวในอดีตที่มันเคยถูกมนุษย์ทำร้าย แล้วฝังทั้งเป็นที่ใต้ดิน สุดท้ายเดคลันอีวานก็จับตัวบาทหลวงขึ้นไปข้างบนได้สำเร็จ ซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจมายังที่เกิดเหตุพอดี Rawhead จึงมาปรากฏตัวต่อหน้าตำรวจ โดยมีร่างของบาทหลวงอยู่ในมือของมัน ก่อนจะสำแดงอำนาจโดยการเขย่าร่างของบาทหลวง แล้วทุ่มร่างไปหาพวกตำรวจ ระเนระนาดครับ หลวงพี่แกถึงไม่ตายคาที่แต่ก็บาดเจ็บสาหัสมาก ทางตำรวจจึงเปิดฉากยิงใส่เจ้า Rawhead แบบเต็ม steam จนมันต้องหนีไปยังเนินเขาเพื่อซ่อนตัว เหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยสร้างความตึงเครียดให้กับชาวบ้านมากพอสมควร เช่นเดียวกับตัวละครอีกตัวที่ชื่อว่ารอนมิลตันครับ ที่กำลังวางแผนจะย้ายมาอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ แต่อะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยก็ไม่ค่อยเป็นใจเท่าที่ควร เลยทำให้เขาและครอบครัวต้องพักที่โรงแรมไปพังๆก่อน ซึ่งก็ถือว่าเป็นโชคดีของเขาแหละครับที่ช่วยให้ยังไม่ต้องเจอกับเจ้า Rawhead แต่แล้วโชคดีนั้นก็หมดลง เพราะระหว่างที่เขาพาครอบครัวออกไปขับรถเล่นเพื่อคลายเครียด เจ้า Rawhead ก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง ก่อนจะลงมือคว้าลูกชายของเขาไปกินต่อหน้าต่อตา รอนที่กำลังคลั่งแค้นจึงไปแจ้งตำรวจครับแต่ดูเหมือนตำรวจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาพยายามจะสื่อ และตัวเขาเองก็เชื่อว่ามันจะต้องมีทางจัดการกับเจ้าอสุรกายตนนี้อยู่บ้าง พอคิดได้แบบนี้เขาก็ตรงดิ่งไปหาบาทหลวงคูดที่กำลังนอนป้อแป้อยู่ที่โรงพยาบาล บาทหลวงที่กำลังจะตายบอกกับรอนได้แค่ว่ารอเฮดเนี่ยกลัวแท่นบูชา แล้วแกก็สิ้นใจไปครับ รอนจึงตัดสินใจบุกเข้าไปที่โบสถ์ ก่อนจะพบว่าเดแคลนเนี่ยกำลังฉีกหนังสือเพื่อเผาให้กองไฟลุกไหม้อยู่ตรงหน้าแท่นบูชา แล้วเขาก็หันมาขัดขวางไม่ให้รอนเข้าใกล้ พอถึงตอนนี้เนี่ยสารรูปและก็การพูดจาของเดคลันเนี่ยเรียกได้ว่าหลุดโลกไปเยอะแล้วครับ เขาพยายามเล่นงานรอนด้วยการข่วนตาแล้วก็กัดจมูกอีกฝ่าย แต่แล้วก็มีแสงสว่างจ้าสาดเข้ามาทางหน้าต่างด้านทิศตะวันตก ตามมาด้วยเสียงกรีดร้องและเปลวไฟ เดคลันที่เสียสมาธิไปชั่วขณะจึงโดนรอนเนี่ย ผลักกระเด็นกลับไปแล้วก็โดนเตะเข้าที่ลำตัวอย่างแรงก่อนจะโดนตะบันหน้าซ้ำๆจนยับเยิน ที่ด้านนอกเจ้า Rawhead Rex ได้เข้าสู่โหมดกระหายเลือดแบบเต็มสูบ มันออกอาละวาดเข่นฆ่าผู้คนไปทั่วจนคนทั้งหมู่บ้านตกอยู่ในความกลัวและสิ้นหวัง ดูเหมือนว่ามันจะได้เรียนรู้วิธีใช้น้ำมันเป็นอาวุธ มันโจมตีรถยนต์ตามถนนและจุดไฟเผา ทำให้เปลวเพลิงลามเข้าสู่สวนและกระท่อมที่ทำจากไม้สูง จนหมู่บ้านซิลทั้งหมู่บ้านลุกเป็นไฟ ตัดกลับมาที่โบสถ์รอนดึงผ้าสกปรกที่คลุมแท่นบูชาอยู่ออก แล้วก็พบกล่องขนาดใหญ่ที่มีแผงด้านหน้าแกะสลักอย่างหยาบๆซ่อนอยู่ใต้ผ้า เขาสัมผัสได้ถึงพลังที่แผ่ออกมาจากกล่องใบนั้น แต่พอเปิดดูเนี่ยก็พบว่าภายในกล่องนั้นเกือบจะว่างเปล่าครับ ยกเว้นว่ามีลูกหินขนาดเท่าลูกฟุตบอลเล็กๆอยู่ลูกหนึ่ง รอนจึงหยิบเจ้าหินนั้นขึ้นมา แล้วภาพหายนะจากไฟไหม้ก็ฉายวาบเข้ามาในความคิดของเขา เขาเชื่อว่าหินนี้ก็คือรูปปั้นของเทพธิดาโบราณครับเทพวีนัสที่เป็นสัญลักษณ์ของชีวิตและความอุดมสมบูรณ์เป็นสัญลักษณ์แห่งสตรีเพศและการเป็นแม่ที่เป็นขั้วตรงข้ามกับ rawhead rex โดยสิ้นเชิง เรียกได้ว่าเป็นขุมพลังเดียวที่สามารถสร้างความหวาดกลัวในจิตใจที่ชั่วช้าของมันได้ รอนจึงเดินออกจากโบสถ์ไปพร้อมกับรูปปั้นหินในมือ และเขาก็มองเห็นทุกอย่างมอดไหม้ในเปลวเพลิงเปลวไฟนี้รอบด้านครับ มีศพที่เท้ากำลังไหม้สุนัขที่โดนไฟคลอกตาย และภาพของรอเฮดที่ปรากฏเป็นเงาอยู่ท่ามกลางเปลวเพลิง เจ้ามอนสเตอร์หันมามองเขาอาจจะเป็นเพราะว่าได้ยินเสียงเตือนของเดคลันหรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะมันรู้ว่ารูปปั้นผู้หญิงได้ถูกค้นพบแล้ว รอนตะโกนเรียกเจ้ารอเฮดและมันก็เดินตรงมาหาเขาอย่างมั่นคง ทีนี้รอนก็เริ่มเหวอสิครับเพราะดูเหมือนมันจะไม่กลัวรูปปั้นที่เขาถืออยู่ซะงั้น จู่ๆเดคลันที่บาดเจ็บก็เข้ามารวบคอของรอนจากด้านหลัง และตะโกนบอกรอเฮดให้มาฆ่ารอน แต่ถ้าเกิดเขาคิดว่าอสูรกายสติแตกอย่างไอ้บ้านี่เนี่ยจะทำตามที่เขาบอกแล้วก็ไปคิดใหม่ชาติหน้าก็ยังไม่สายครับ มือของรอเฮดกลับพุ่งเข้ามาคว้าตัวเดคลันแทน แล้วฉีกเขาเป็นชิ้นๆ จากนั้นรอเฮดก็หันมาหารอน ตอนนั้นเองที่รอนสังเกตเห็นว่ารอเฮดเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสจากไฟที่มันเป็นคนจุดขึ้นเอง ทั้งใบหน้าและลำตัวส่วนบนดำเกรียมและพุพอง ส่วนลูกตาทั้งสองข้างเนี่ยโดนไฟคลอกจนพร่ามัว นั่นก็น่าจะทำให้มันมองเห็นไม่ชัด และก็ไม่น่าจะมองเห็นรูปปั้นที่เขาถืออยู่ในมือด้วย มันถึงดูเหมือนไม่กลัวรูปปั้นครับ จนกระทั่งสายเกินไป เจ้ารอเฮดพุ่งเข้าหารอนตามเสียงร้องของเขาจนกระทั่งเกือบจะประชิดตัวนั่นแหละ ตาที่พร่ามัวถึงมองเห็นรูปปั้นที่รอนกำลังอุ้มอยู่ ภาพนั้นทำให้มันรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าว หินนี้คือสิ่งที่มันกลัวที่สุด รอเฮดผงะก้าวถอยหลัง กลัวมากครับถึงขั้นฉี่รดขาตัวเอง รอนจึงใช้ความได้เปรียบนี้พุ่งเข้าหามันพร้อมกับชาวบ้านคนอื่นๆ ที่รวมตัวกันพร้อมอาวุธครบมือ เจ้ามอนสเตอร์ได้กลิ่นมนุษย์ที่เข้ามาล้อมรอบด้วยความตื่นตระหนกครับ มันก็เลยกัดฟันข่มความกลัวและพุ่งเข้าใส่รอน กรงเล็บของมันจิกลงบนหนังหัวของรอนจนเลือดอาบ แต่ฝูงชนก็กรูกันเข้ามา มือที่อ่อนแรงของมนุษย์ฟาดฟันเข้าใส่ร่างของรอเฮด กำปั้นทุบเข้าที่กระดูกสันหลัง เล็บข่วนผิวหนัง จากนั้นก็มีคนใช้มีดกรีดเอ็นร้อยหวายของมันจนรอเฮดต้องปล่อยรอน ความเจ็บปวดทำให้มันคำรามก้องฟ้า และล้มหงายหลังลงบนถนน กระดูกสันหลังของมันหัก ก่อนจะโดนคลื่นมนุษย์โถมเข้าใส่อย่างบ้าคลั่ง รอเฮดก็ยังคงสู้ครับ พยายามฆ่าคนเท่าที่ทำได้ แต่มันรู้ว่าความตายกำลังจะมาถึงแล้ว ใบหน้าของมันว่างเปล่า และปราศจากพลังอำนาจใดๆ สุดท้ายรอนก็ปิดบัญชีครับด้วยการทุบรูปปั้นหินลงไปที่หว่างตาของรอเฮดจนกะโหลกมันยุบไปเลย เศษสมองนี้กระเด็นไปเปื้อนถนน แล้วราชาแห่งความมืดมิดก็สิ้นฤทธิ์ลงอย่างฉับพลัน โดยไม่มีพิธีกรรมหรือว่าการเฉลิมฉลองใดๆ รอนทิ้งรูปปั้นหินให้จมอยู่ในใบหน้าของเจ้าอสูรกาย และขณะที่เจ้ารอเฮดกำลังสิ้นใจ กระเพาะปัสสาวะของมันก็คลายตัวครับ ปล่อยของเหลวไหลเป็นทางสู่ท้องถนนของหมู่บ้านซิล และนั่นก็คือเรื่องราวและจุดจบของเจ้า rawhead rex จาก Book of Blood ข่าวร้ายก็คือ Rawhead เนี่ยไม่ใช่ปีศาจตนเดียวที่มีอยู่ครับ ในอดีตเนี่ยยังเคยมีพี่น้องของมันที่เพ่นพ่านสร้างความสยดสยองบนพื้นโลก แต่ข่าวดีก็คือมันน่าจะล้มหายตายจากกันไปหมดแล้วครับ เหลือแค่ Rawhead เพียงตัวเดียว อย่างน้อยก็เท่าที่รู้นะ เจ้านี่ก็อาจจะไม่ใช่มอนสเตอร์ที่ทรงพลังอะไรนะครับ เมื่อเทียบกับอีกหลายๆเรื่อง แต่ความชั่วช้าน่ารังเกียจของมันนี่คือเบอร์หนึ่งในใจผมเลยครับ มันบัดซบมากจนกระทั่งพอเอาเนื้อหามาสร้างเป็นหนังเนี่ย เขาก็ต้องลดความป่าเถื่อนของมันลง จนกลายเป็นหนังมอนสเตอร์ทั่วๆไป ทำเอาผู้เขียนต้นฉบับอย่าง Clive Barker เนี่ยเกลียดหนังเรื่องนี้ไปเลยครับ ส่วนใหญ่ก็ไม่พอใจกับการแสดงบางส่วน แล้วก็อีกเรื่องก็คือการออกแบบเจ้า rawhead rex สมัย จนดูเหมือนยักษ์กินคนธรรมดา ที่กินคนอย่างเดียวเลยครับ ไม่ได้ทำเรื่องชั่วอื่นๆ แบบในต้นฉบับ ก็พอเข้าใจได้นะว่าทำไม เวลาเป็นหนังเนี่ยเขาถึงทำให้มันเป็นปีศาจหัวรวยแบบต้นฉบับไม่ได้ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่ามันทำให้มอนสเตอร์ตัวนี้เนี่ยสูญเสียเอกลักษณ์สุดบัดซบของมันไปหมดเลย ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปตอนต่อไปของ Fan Faction Studio สำหรับวันนี้แอนนิกต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ